ครับการคูณเชิงสเกลาร์นะครับของเวกเตอร์นะ ก็เป็นการคูณของ ขนาดของเวกเตอร์ที่อยู่ในแนวเดียวกัน นะครับเอาขนาดของมัน มาคูณกันเลยผลออกมาเป็นตัวเลขเฉยๆเป็นสเกลาร์นะครับ อยู่ในแนวเดียวกันหมายความว่ายังไงดูจากรูปด้านซ้ายมือ A กับ B ไม่ได้อยู่แนวเดียวกันเห็นไหมมันพุ่งไปคนละทางนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอามา dot กันนะครับเวลาเขียนนะครับก็จะเป็น A dot B นะครับเวกเตอร์ เนี่ย dot กันเนี่ยผลออกมาจะเป็นตัวเลขเฉยๆนะแต่คราวนี้วิธีการหาของมันเนี่ยก็ ก็ตามนิยามที่บอกนะครับก็คือเวกเตอร์ที่ขนานกันถ้าไม่ขนานทำไงครับถ้าไม่ขนานก็ทำให้มันขนานดิคุณก็ project ลงมา ตั้งฉากใช่ไหมครับพอ project ปุ๊บเนี่ยเราเราเรารู้อยู่แล้วว่า A project ลงมานะ มันก็จะกลายเป็นอะไรครับอันนี้ เวกเตอร์นี้ก็จะกลายเป็นความยาวของมันนะก็คือ A cos theta ใช่ไหม ความยาวนะพูดถึงความยาวส่วนทิศทางก็ไปทางเดียวกับ B แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเป็น ตามรูปซ้ายนะครับมันก็จะได้ออกมาเป็น ขนาดของเวกเตอร์สีแดงนะครับก็คือ A cos theta คูณกับขนาดของเวกเตอร์สีฟ้าก็คือ B นะครับ B อ่าย้ายสูตรย้ายรูปให้มันดีๆหน่อยก็เป็น เอ บี cos theta คูณออกมาเป็นตัวเลขได้เลยนะครับอย่าลืมนะเป็นสเกลาร์นะครับ อ่ะคราวนี้แล้วถ้าเราทำตรงกันข้ามล่ะถ้าเราจะ project ไป project B ไปหา A บ้างนะครับทำยังไงนะครับก็เหมือนกันครับคุณก็ ลากแนว A ให้พร้อมก่อนนะแล้วก็ปึ๊บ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 ไปตั้งฉากนะครับ ก็จะได้เวกเตอร์สีแดงแล้วกันนะอ่าอาจจะซ้อนกันนิดหนึ่งนะจึ๊บปั๊บอันนี้ก็คือเวกเตอร์สีแดงนี่ก็คือถ้าถ้า project ไปอย่างนี้ก็เป็น b cos theta เหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยได้อีกแบบหนึ่งว่าเป็น ขนาดของเวกเตอร์สีดำคือ A ขนาดของเวกเตอร์สีแดงคือ b cos theta เหมือนกันไหมครับเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น a dot b นะครับ จะเท่ากับ b dot a มันเป็นสเกลาร์นะครับมันก็เลยเท่ากันได้แล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรกับเรานะครับเกิดประโยชน์อะไรกับเราให้เราลองไปนึกถึงเวกเตอร์หนึ่งหน่วยครับเอาไปใช้ในการหาแรงหา torque หาโมเมนต์ในอนาคตนะ ดูที่แกน x y z นะครับถ้าเรามีเวกเตอร์หนึ่งหน่วยบนแกน x ยาวแค่หนึ่งนะ เราจะให้มันชื่อเป็น i นะอันนี้ทุกคนทราบอยู่แล้วบนแกน y ชื่อเป็น j นะครับและบนแกน z นะครับชื่อเป็น k อ่ะ ijk ijk ก็พุ่งไปทางทิศ x y z ตามลำดับเพราะฉะนั้นมัน x ตั้งฉากกับ y y ตั้งฉากกับ z z ตั้งฉากกับ x ถ้าเราลองเอาเวกเตอร์ที่ตั้งฉากกันมา dot กันสิลองลองเอาเวกเตอร์อื่นก่อนนะครับสมมุติว่าเวกเตอร์ A เนี่ยอยู่ในแนวดิ่งนะแล้ว B อยู่ในแนวระดับซึ่งตั้งฉากกัน แล้วลองเราลองทำตามสูตรที่เราพูดกันไปเมื่อสักครู่นี้สิ a b จะเท่ากับสมมุติว่า a ยาวสักสามหน่วยแล้วกันนะอ่ะแล้ว b เนี่ยยาวสักสี่หน่วย a b ก็จะได้เท่ากับ ab cos theta ใช่ไหมครับ ก็คือสาม สี่ cos cos เก้าสิบเป็นเท่าไหร่ครับ เซตาคือเก้าสิบเนาะ เซตาเท่ากับเก้าสิบองศา cos เก้าสิบเป็นศูนย์นะครับศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นออกมาก็เลยเป็นศูนย์นะนี้เราได้นิยามใหม่นะครับ นิยามใหม่บอกว่ามุมถ้าเวกเตอร์นะครับทำมุมตั้งฉากกันนะ dot product นะครับ จะเท่ากับศูนย์เสมออ่าจากกฎข้อนี้นะครับ จากกฎข้อนี้เราได้ว่าถ้าเป็นเรื่องของเวกเตอร์หนึ่งหน่วย คุณจะได้อะไรจากมันมั่งครับ เวกเตอร์หนึ่งหน่วยนะ อะไรก็แล้วแต่ตั้งฉากกัน dot กันเป็นศูนย์เพราะฉะนั้น i dot กับ j ตั้งฉากกันไหมตั้งฉากครับเป็นศูนย์ j dot กับ i ก็เป็นศูนย์นะครับ ก็คือถ้าหน้าตาต่างกัน dot กันเป็นศูนย์หมดนะครับ j dot กับ k ก็เป็นศูนย์ k dot กับ j ก็เป็นศูนย์สลับกันได้นะครับ i dot กับ k ก็เป็นศูนย์นะครับ ถ้าไม่เหมือนกันเป็นศูนย์หมด หน้าตาไม่เหมือนกันเป็นศูนย์หมดนะครับอ่ะคราวนี้ถ้าอีกแบบหนึ่งล่ะ ขนานกันบ้างดิเวกเตอร์ A สมมติเวกเตอร์ A ยาวสามหน่วยเท่าเดิม แล้วเวกเตอร์ B ขนานกันเลยนะครับ อาจจะเขียนซ้อนกันหรือไม่ซ้อนกันก็ได้เนาะแต่อันนี้เขียนซ้อนกันไป ถ้ามี B ยาวสี่หน่วย A b จะเท่ากับ A คือสาม B คือสี่ cos มุมระหว่างกันคือเท่าไหร่ครับศูนย์องศา เพราะฉะนั้น cos ศูนย์เป็นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะได้เท่ากับสิบสองเนาะ เวกเตอร์ทำมุมขนานกันเนี่ย dot product ก็จะเท่ากับขนาดของมันนะครับ คูณขนาดได้เลย อ่า คราวนี้ถ้าเป็นเรื่องเวกเตอร์หนึ่งหน่วย อันนี้ก็สำคัญเนาะ สรุปง่ายๆว่าถ้าหน้าตาเหมือนมันไปทางเดียวกันคือหน้าตาเดียวกันนะ อย่างเช่น i เนี่ย dot กับ i เนี่ย ก็จะเท่ากับหนึ่ง แต่ถ้า i ไป dot กับอย่างอื่นเป็นศูนย์หมดนะครับ i dot i เป็นหนึ่ง อะไรอีก j dot j ก็เท่ากับหนึ่ง k dot k ก็เท่ากับหนึ่ง หน้าตาเหมือนกัน dot กันได้หนึ่งนะครับ อันนี้ทำไมมันถึงเป็นหนึ่งอ่ะลองพิสูจน์ให้ดูนะครับ k คือขนาดมันเท่าไหร่เวกเตอร์หนึ่งหน่วยก็ยาวหนึ่งใช่ไหม k อีกตัวก็หนึ่งนะครับหนึ่งคูณหนึ่ง cos ศูนย์องศาก็ได้หนึ่งนะอ่าอันนี้สำคัญ